สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะสาวเฉิมกับสิพาพี่น้องค่ะ หาแนวอยู่แนวกินแลงกันมาเนี่ยค่ะในเมนูแก้เมื่อยนะพี่น้อง ข้าวกับบ่หิวหลายปานใดดอกค่ะคิดอยากปะเนี่ย บางไว้นั่นบ่อยากปานใดค่ะวันนี้ไม่อยากแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่งออกเฮิมแน่หน่อยนึงมื้อนี้ค่ะแล้วก็ใส่พริกเผ็ดๆด้วยค่ะแซ่บๆค่ะมาพี่น้องตำบักหุ่งแซ่บๆกันมื้อนี้ นี่ล่ะแนวกินเฮาก็สิทอดไข่กับตำบักหุ่งแล้วก็หมูยอปิ้งปลาเนาะค่ะ หอยขังไว้ก่อนค่ะยังกินบ่ได้ว่าสิแกะกะ
เพิ่นยังเห็นมีขี้ตมอยู่นะ
อยากต้มเป็นเนื้อยมึงดูอาบน้ำแล้วกันเลยพี่น้อง โอ้ยฮ้อนหลายค่ะ
เผ็ดๆครับนางว่า
เผ็ดให้มันซื่นกันพี่น้อง กระไรมือเติมแล้วล่ะเราเสริมไม่ค่อยอยากกันอีหยังก็
ตำบักหุ่งครับ
ตำบักหุ่ง มื้อนี้คิดอยากหลาย
ปูดองมะ
บ่ใส่ดอก เพราะว่าปูดองมันเก่าแล้วนะคะ เป็นนัวค่ะ
เป็นไงครับพี่น้อง แซ่บๆครับ
ลวกข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นก็ได้เอามามาสลับ
ลวกมีแทนมาเลย
มีแทนข้าวปุ้นอยู่บ้านนอกสะไพ ตำบักหุ่งละลาแล้วค่ะจะกินกับมี ข้าวกับอยากไปนะกินข้าวกับบักม่วงพี่น้อง ข้าวกับบักม่วงสุกแล้วค่ะ เนี่ยอยากมันอยากตำบักหุ่ง
อ๋อเรียบร้อยพี่น้องน้ำลายไหลแล้วครับตากล้องเลย
มาได้เป็นพี่น้องกินข้าวนำกัน
ไอ้ตำหุ่งมาแล้ว
คุณนะ ครับตำบักหุ่งกัน
นี่
แซ่บนี่พี่น้อง ใจจริงยังอยากกินเผ็ดกว่านี้อีกเนี่ยค่ะ อยากให้นายหูดำซีมน้ำซื้อดิน ตำบักหุ่งเสริมนี่บ่มีน้ำแล้วเด้อค่ะ
เออ
เราจะสมบ่ค่อยใส่น้ำตาลปี๊บอีหยัง ก็เลยบ่ค่อยน้ำหลายคือเป็นน้ำหยังบุบ่รู้คือกัน
อ่ะ
มาพี่น้องมึงดูค่ะแล้วกินของกันได้กินกับสิ่งง่ายๆก็ค่ะทอดไข่หมูยอ
นี่ครับ ทอดไข่หมูยอ
ปิ้งปลาหั่นน่ะเนาะค่ะ
ไปครับ
ออมไก่ตะมึกกับอันนี้ล่ะ
มาครับพี่น้อง
มาเด้อค่ะกินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บนำกันค่ะ ลุยตำบักหุ่งกันมื้อเนี่ยอยากแฮง เอาก็ดังติ้ง โทรศัพท์ผู้ใดโทรศัพท์ไปลองมือดังติ้งมือ คือดีดิ
บ่ครับปกติ
เออผู้ใด
ครับพี่น้อง
มาแล้วค่ะ
โอ้หวานแห้งครับ รถเขาทะเล บ่ยอมไปขายของ
ลวกเมี่ยง หรือมาขอบปุ่นออกมาน้ำ
ทีมเธอจะแพ้
เอาเดี๋ยวมั้ย
โอ้ทีมเธอเหลือแค่คนเดียวนะ ของฉันเหลือตั้งสี่คน
ครับ
นี่มันดำมากไปค่ะผักข้าวท้องกับ
จ้า
ตำมะฮุ่ง
เห็นไหมเธอชนะแล้ว เธอเชียร์ทีมฉันก็ได้ เธอก็เชียร์ทีมเธอก็ได้
นี่ไง
แซ่บอยู่
หอมตั้งกันเนี่ย
ทีมตัวเองที่สุดนะ ทีมเธอกากมาก ยังไง กูดูกูคิดว่าทีมกูคิดว่าทีมใครชนะ ฮะ โห ฮะ ทีมกับของเวล เพื่อนกูจะเชียร์ทีมใคร เชียร์ทีมเชียร์ยับแล้ว
แซ่บครับพี่น้องมาแล้วค่ะ แล้วจะเสริมมักแล้วค่ะ กินแต่ไรแต่ไรกันมักอะแต่ไรก็จะเป็นนี่แหละ ตำหุ่งละล่ะ ตำหุ่งละล่ะเขากับอัน ทั้งบ้านแม่เธอทั้งบ้านเธอเป็นมักกินอัน ตำหุ่งเฮิมนะ คนกระสู่กับอากาศพี่น้องเพราะว่าจะเสริมเนี่ยค่ะ
อากาศมันก็สู้กันกันเด้อ
พิษแดดกระสูบบ่ไหว มาซ้อมเบิ้งเลยนะค่ะฝนน่ะมันมักตกน้ำหมองต้นไม้หลายๆ
เนี่ยข้ามสะพานมันบ่ตกกัน
ขามาบ้านต้นเติมบ่ตกเลย วันนี้เขาก็งงเหมือนเนาะ มันสะอาดฝนตก
บ่ได้อ่านเห็นก็ออกดีแค่นั้น
มันสะอาดให้คือออกดีแฮะจ้ะ
อันอย่างฝนบ่ขามสวย
มาสังเกตเบิ่งกับบ้านเพิ่นต้นไม้ยังหลายอยู่ค่ะ ฝนก็ตกดีอยู่ ขยันอยู่ติดหมู่บ้านกับหมู่บ้านเดียวกันกับเสริม ผักที่ฉันมากินกับตำหุ่งที่สุดนะ ยอดกฐินนะ
มักสุดผักเลย แซ่บปลากระทง
หาไม่ได้เมนูเส้น ราคาไว้ลุมค่ะก้านยาว เผ็ดและพริกอ่ะ พริกแห้ง
แซ่บ จะหาหกยอด แซ่บได้
แล้วกินผักมันก็ดีใจ แล้วดันเราไม่ค่อยกินผัก ผักมีประโยชน์กับมีผักว่ามีประโยชน์มีปะเธอ กับมีอยู่ดิ
บ่มี
ผักมีผลเสียกับมี มันกินหลายๆ ผักขานี่พี่น้องเป็นคอมเมนต์เข้ามาเยอะ
ว่า
มันมีอย่างบุ่นอ่ะ แต่การกินทุกก็บ่เป็นหยัง แซ่บแฮง ว่าจะเป็นน้ำเย็นๆเนาะ
อ้าว
ปลากับขัวแล้วก็มักไว้ราคายังบ่เปลี่ยน ปิ้งปลาตำกัน ที่พอเลิกงานมาต่อมา ต้องได้กินเมนูเนี่ย ตำหุ่งข้าวปุ้นตำหุ่งลวกเนี่ย ถ้าตำข้าวปุ้นมันซึ้งสิกะ ยังบ่คาดทำแบบนี้
โอ้ครับ
เป็นคนที่มักกินเส้นข้าวปุ้นกับเส้นหมี่เนาะค่ะ มักเส้น
ฉันได้3 คะแนนแล้ว
สมใจบ้าง สมใจอยาก นะ
ครับ
ให้หูดับให้เป็นโรคติดต่ำหุ้งเลย
อ๋อ เอาท้องก่อนนี่เดียว
เที่ยก็ดี มาดูนะ เราจะวิ่งแล้วเราจะวิ่ง
แล้วจะเป็นเครื่องเมียนแล้วเนาะ เกี่ยงมัดรัดมือเนี่ย ไม่ได้ล่างห่อถ้วย แซ่บแห้งพี่น้อง
เวลา
ฮะ
เริ่มไรละ
เออเอามาปลูกไว้
เอามา บอกว่าอย่างไรมันปลูกไว้ ปลูกมันติดมันแดงสายกันเบิดนี่มา
เห็นบ้าง คือจังแม่ปลูกไว้อยู่บ้าน กินตลอดว่างเขาอยู่บ้านเห็นบ้าง ใส่กะละมังกันนะ
อืม
พาเขาท้องน่ะ
ถ้ากระท้องมันอยู่ขึ้นที่หลัง
เป็นหยัง
เพชร
เฮ็ดตามมึงสิบ่ะ
แม่น
กินอิ่มน่ะ ว่าแม่นคนตำเพชรบ้าง
เนาะ ว่าไม่เนาะ แซ่บยัง เออนั่งมาเลยนะ
แซ่บเหลี่ยม ยังอยากไปต่ออีกแล้วเนี่ยค่ะ ในส่วนไหนฮะต่ำหุ้งโคกที่สองน่ะ เพิ่นสิบ่คือโคกแรก เพราะโคกแรกเขาตั้งแต่เราหิวแห้งนะคะ
ไม่ฉันเอาใหม่ฉันจะขึ้นจะเอาปืนนี้ให้ได้ด้วย ฉันจะขึ้นอันที่สามให้ได้จะเอานี้ เอาฉันจะโกงเธอได้ไงคือดีไซน์ ก็โกงไม่ได้ มันโกงไม่ได้ มันโกงไม่ได้
เออ
เมิดไปพี่น้อง เนาะ
จานมึงอะ
น้ำมากินน้ำเลยเหรอ อิ่มแล้วค่ะ แซ่บหลาย ฮ้อนแฮง
โอ้ แซ่บ
สุดๆ ค่ะมื้อเนี่ย นี่ล่ะ เมนูบ้านสาวเฉิ่มกันเลยค่ะ แนวอยู่แนวกินกะตำบักหุ่งหนีบ่พ้นค่ะ แล้วก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่ล่ะง่ายๆ แล้วค่ะ แนวใดเฮามักนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหลายกะนายหูดำเพิ่นก็ทอดไข่แล้วก็ใส่ตำบักหุ่ง ตะกี้เราก็กินแต่ทอดไข่ตำบักหุ่ง เราก็บ่สู้หลาย หลังๆ มาเราก็มักตำบักหุ่งค่ะ กลายเป็นมักกันไปเลยบัดเนี่ยค่ะ อิ่ม สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็จะขอฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวเฉิ่มและก็นายหูดำนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ